สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะคะ เรียนภาษาไทยออนไลน์สไตล์คุณครูจุ๋มวันนี้ มาดูกันค่ะ ว่าคุณครูจุ๋มจะสอนนักเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจุ๋มจะสอนนักเรียนเรื่องสระอือค่ะ สระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะ นักเรียนลองฟังคุณครูออกเสียงนะคะ อือ ฟังอีกครั้งนะคะ อือ ไปรู้จักสระอือกันต่อเลยค่ะ สระอือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียง สระอือที่มีตัวสะกด จะไม่มีตัวออ่างเคียงค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสระอือกันค่ะ อ่านสระอือแบบไม่มีตัวสะกดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตคำนี้นะคะ คำว่ามือค่ะ คำว่ามือมีมอม้าเป็นพยัญชนะต้นนะคะ คำนี้ไม่มีตัวสะกดค่ะ ก็เลยมีออ่างตามหลังมอม้านะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ มือ อ่านว่า มออือมือ ถือ อ่านว่า ถออือถือ คือ อ่านว่า คออือคือ ปรือ อ่านว่า ปอรออือปรือ นักเรียนสังเกตคำนี้นะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ปอปลาเป็นพยัญชนะต้นตัวที่1 รอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2 แต่ไม่มีตัวสะกด ดังนั้น ออ่างก็เลยอยู่ตามหลังรอเรือ ซึ่งเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านสระอือแบบมีวรรณยุกต์กันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ดื้อ อ่านว่า ดออือดือ ไม้โทดื้อ สื่อ อ่านว่า สออือสือ ไม้เอกสื่อ ยื้อ อ่านว่า ยออือยือ ไม้โทยื้อ ไปนะคะ เรามาฝึกอ่านสระอือแบบมีตัวสะกดกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตคำนี้นะคะ คำว่าปลื้มค่ะ คำว่าปลื้มมีปอปลาเป็นพยัญชนะต้นตัวที่1 มีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ และมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้นจะไม่มีตัวออ่างเคียงค่ะ แต่เราจะเขียนตัวสะกดลงไปตามหลังพยัญชนะต้นตัวที่2ก็คือลอลิงนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาอ่านคำกันนะคะ ปลื้ม อ่านว่า ปลออือมอปลืม ไม้โทปลื้ม ฟืน อ่านว่า ฟออือนอฟืน กลืน อ่านว่า กลออือนอกลืน ลื่น อ่านว่า ลออือนอลืน ไม้เอกลื่น พื้น อ่านว่า พออือนอพื้น ไม้โทพื้น เอาละค่ะ เราไปฝึกเติมคำกันต่อเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ฝึกเติมคำสระอือกันค่ะ นักเรียนดูภาพทางด้านขวามือนะคะ แล้วนักเรียนลองมาเติมคำดูสิคะว่า ทางด้านซ้ายมือเป็นคำว่าอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เติมเลยค่ะ ตอกติ๊ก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 ตอกเอาละค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนจะต้องเติมเสร็จแล้วแน่ๆเลย เราไปดูเฉลยกันนะคะ ว่านักเรียนจะเติมถูกกันกี่คำ ไปกันเลยจ้า คำที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าหนังสือ คำที่สองคือคำว่ามือถือ คำที่สามคือคำว่ากิ้งกือ คำที่สี่คือคำว่าตื่นนอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ถูกหมดใช่ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนจะต้องเติมถูกหมดอยู่แล้ว เพราะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2เป็นคนเก่งค่ะ แต่ว่าลองมาเติมเพิ่มกันอีกไหมคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลองเติมดูสิคะ ว่าเป็นคำว่าอะไรกันบ้างทั้ง4คำ ถ้าพร้อมแล้ว เติมกันเลยค่ะ ตอกติ๊ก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 ตอก เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่านักเรียนจะเติมถูกไหม ไปกันเลย คำที่หนึ่งคือคำว่าลื่นล้ม คำที่สองก็คือคำว่าต้นพืช คำที่สามก็คือคำว่ายิงปืน และคำที่สี่ก็คือคำว่าดื่มน้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกหมดเลยใช่ไหมคะ ถูกหมดแน่นอนเลย เพราะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2เก่งทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูจุ๋มก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไร เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ